ถอดรหัสคลิป 12 ล้านวิวที่เกิดจากการตีกันของสองฝ่าย คลิปนี้เป็นคลิปที่เราทำให้อาจารย์แขกมาตัดสยาม ซึ่งเป็นเรื่องของความเชื่อของฮวงจุ้ย 12 ล้านวิวเนี่ยคือคลิปที่ไม่ควรเอารูปพ่อแม่ไปใส่ในกระเป๋าสตางค์จริงหรือไม่ ซึ่งอันนี้ก็เป็นในมุมของอาจารย์แขกแล้วกันเนาะท่านก็มีความเชื่อในวิชาของท่านว่า ไม่ควรนำรูปพ่อแม่มาใส่ในกระเป๋าสตางค์อันนี้ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณนะครับ ไม่เกี่ยวกันนะครับ โอเค ต่อมาก็คือได้คลิปเนี้ยมาถูกนำออกไป แล้วก็เกิดความเชื่อของกลุ่มคนที่ว่าอ้าวจริงเหรอคะอาจารย์ขอบคุณค่ะนู่นนี่นั่น และไอ้กลุ่มหนึ่งคือแบบก็กูใส่ทุกวันทำไมอ่ะกูรู้พ่อแม่กูพ่อแม่คือ อรหันต์ที่สุดของชีวิตใส่กระเป๋าสตางค์ไม่ได้เหรอสองกลุ่มนี้ตีกันครับไม่เกิน 4 วันประมาณไม่เกิน 4 วันคลิปนี้ถูกดีดขึ้นไป 12 ล้านวิว โดยต้องบอกว่าช่วงนั้นเป็นยุคที่ TikTok ก็ไม่ได้ดันฟีดแบบลงอะไรแม่งก็แสนวิวไปแล้วไม่ใช่ อันนี้ก็จะมาพูดคุยกันว่ามันเกิดจากการที่คนสองฝั่งมีความเชื่อไม่เหมือนกัน แล้วทำให้เกิด engagement เกิดขึ้น คอมเมนต์เกิดขึ้น การแชร์เกิดขึ้น ส่วนร่วมโคตรจะเยอะ ถามว่าคลิปนี้เกิดประโยชน์ยังไงทำให้เรารู้ได้ว่าถ้าเกิดคุณต้องการที่จะสร้างกระแสในคลิป ในแนวทางแบบนี้ด้วย ในทางที่คุณอยากจะได้ดราม่าเกิดขึ้น คุณทำคลิปแบบนี้เกิดขึ้นได้ครับ โดยคลิปพวกนี้จะต้องมีคำว่าจริงหรือไม่ เห็นด้วยหรือเห็นต่าง ซึ่งพอเราทำอย่างนี้ได้ปุ๊บเนี่ย engagement มันจะเกิดขึ้นได้อย่างรุนแรงมากขึ้น และทำให้คลิปของคุณนั้นปังแน่นอน ส่วนใครที่อยากรู้ไปตามหาดูนะครับ ที่ช่องอาจารย์แขกมาตาสยามครับ